ย้อนกลับแบบสวยงาม ตามมาเลย ตามมาเลย ยังไงกูก็จะจุกค่ะ
จังหวะนี้ได้ไหม
อุ้ยเฉียวตูดไปนิดนึง กูรอดได้ไงวะเนี่ย
วิ่งเข้าไม้วิ่งเข้าไม้มาเลยมาเลยฉันรอตันหน้าไหนล่ะอยู่ทางไหนกลัวไม้ขนาดนั้นเลยเหรออยู่ไหนอะ
เฮ้ยวันนี้ฉันจะแต่งตัวสวยไปให้ผู้ชายดูดีกว่า ใช่เหรอ
Nope.
ดูชุดของฉันสักก่อนอย่าสวยกันหล่อนตั้งเยอะ เฮ้
โอ้สาวๆอย่าทะเลาะกันครับผมได้ทุกคนครับเฮ้มาตีละสู
โรงงานผลิตอาวุธโอเคเกิดตรงนี้
อ่าเครื่องอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปดูก่อนอ้าวเฮ้ยโอ้ถ่ายรูปเลยเหรอเอ๊เดี๋ยวดูสิเอ๊ฮันมันน่าจะยังไม่มาแถวนี้หรอกงั้นเดี๋ยวเราปั่นเครื่องก่อนละกัน
กูนี่ชอบคิดเองตลอดนะว่าฮันจะไม่มาแถวนี้แต่กูโดนคนแรกตลอดเลย
ผมขอสมน้ำหน้าแม่ได้ไหมฮะ
โอ้บักขามจะสมน้ำหน้าแม่เหรอลูก
ได้ได้ซะที่ไหนล่ะ
เออเอานักกีตาร์โดนตีไปซะแล้วหวังว่าเพื่อนจะพอจุกได้นะเครื่องก็ยังไม่เสร็จสักเครื่องเลยอะแล้วฮันมันคือช่างภาพซะด้วยสิมันจะดักตีเราที่ไหนก็ได้อะ
Nope.
ขอให้เพื่อนจุกให้ได้นานๆนะเราจะรีบปั่นไฟให้เร็วที่สุดเลยเพื่อนบอกรีบไปซะเอ้ามันตีกูนี่ว่ะเฮ้ยแสดงว่ามันอยู่ใกล้ๆนี่เฮ้ยงั้นหาที่หลบก่อนอุ้ยเจ็บเลยอะโดนตีอีกทีคือเราตายเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างหลังจริงๆด้วย
หลบก่อนย่องก่อนโอ้มผีบังตาผีบังตาอย่าเห็นกูนะ
ถ้าแม่กลัวมากแม่สิงผมไหมฮะ
หนังลูกไม่รักดีเห็นไหมมันอยู่ใกล้กูเลยอุ้ยมันไม่เห็นกูเฉยเลย
เอ้ยดีย่องย่องเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยมันไม่เห็นกูจริงๆเหรอเออผีบังตาจริงๆว่ะงั้นเดี๋ยวขอหลบไปปั่นเครื่องเดิมก่อนดีกว่าเดี๋ยวส่งข้อความบอกเพื่อนก่อนเอ้าส่งผิดอีกว่าจะส่งผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายไปส่งผู้ล่าอยู่ใกล้ตัวฉันเฉยเลยกู
Nope.
ตรงนี้น่าจะปลอดภัยแล้วโอเคปั่นต่อไม่รอแล้วนะ
ปั่นได้ครึ่งหนึ่งแล้วเออไม่รู้ฮันมันไปตามใครอยู่เอ้านักกีตาร์อีกคนโดนตีไปซะแล้วเจ็บกันสามคนเลยทีนี้เครื่องก็ยังไม่เสร็จสักเครื่องเลยอ่ะ
Nope.
สู้เด้อเพื่อนเป็นกำลังใจให้นะ
แม่ แม่ฮะแม่ฮะ เมื่อกี้ทำไมแม่ไม่บวกฮันไปเลยล่ะฮะ
โอ้บักขามลูกรักของแม่ ช่างแนะนำแม่ดีจริงๆเลยนะ ทำไมมึงไม่บวกเองล่ะอีลูกเวน
ผมขอบวกแม่แทนได้ไหมฮะ เพราะแม่กวนตีนผมมากเลยอะ
ป๊าดเดี๋ยวนี้บังอาจว่าแม่กวนตีนแล้วเหรอฮะ เอ้าเพื่อนโดนตีล้มไปแล้วอ่ะ เครื่องเราก็เสร็จพอดีแล้วใครจะเข้าไปช่วยอ๋อคนเฝ้าสุสานโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาปั่นเครื่องนี้ต่อละกัน ช่วยให้ได้นะเพื่อนเราก็เจ็บอยู่เราก็ไปช่วยไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะปั่นไฟสู้ปั่นไฟให้เร็วที่สุด ฮะเหมือนจะมีนักกีตาร์อีกคนวิ่งเข้าไปด้วยเหรอ งั้นก็ช่วยกันให้ได้เด้อเราเป็นกำลังใจให้อยู่ห่างๆเออช่วยได้แล้ววิ่งเพื่อนวิ่งจุกมันให้ได้เด้อ เพื่อนโดนตีล้มอ๋อหมดเวลาพอดีเลย เจ็บกันทุกคนเลย หาจังหวะรักษากันหน่อยนะเพื่อน กูก็ปั่นไฟอยู่เครื่องนี้ยาวนานซะเหลือเกิน เพื่อนก็น่าจะจุกได้อยู่เครื่องนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว อ้าวเฮ้ยหวัดดีเพื่อนมามารักษาก่อน นักกีตาร์อีกคนจะรอดไหมเนี่ยเอ้าโดนตีเลย นั่งเก้าอี้ตัวไหนแล้วเนี่ยแต่เราก็น่าจะไปช่วยได้อยู่นะให้เพื่อนฮิวเราหน่อย เพื่อนรอก่อนเด้อเดี๋ยวเราขอฮิวก่อน ตัวเราแม่งเสือกหิวช้าด้วยสิจะช่วยเพื่อนทันเฟสไหมเนี่ย รอก่อนเด้อเพื่อนกำลังวิ่งไปแล้วโอ้ยเก้าอี้ก็อยู่ไกลไกล เอาแล้วคนเฝ้าสุสานก็กำลังวิ่งไปเหรอเฮ้ยระวังโดนตีนะเพื่อนเดี๋ยวเราเข้าเองเราเข้าเอง เราใกล้จะถึงแล้วอย่าไปใกล้ฮันมากนะ โอ้ยเราก็ช่วยเพื่อนไม่ทันเฟสอีกกูนี่น้ำหอมของฉันเออไปเลยเพื่อนไปเลย นี่ย้อนคืนได้วิ่งเพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่งเออ เราบล็อกสุดได้แค่นี้เด้อเพื่อนวิ่งไปจุกไปให้ได้นะ หัวใจเต้นแรงมากๆวิ่งลายเดียวกันกับเพื่อนอีกกูโอ้ยโอ้ยหวังว่ามันจะไม่มาเอากูด้วยนะ งั้นเดี๋ยวเราวิ่งฉีกไปทางนี้ละกันเครื่องเหลือเครื่องเดียวแล้วน่าจะจุดทันได้อยู่นะ เอาคนเฝ้าสุสานโดนตีล้มไปซะแล้วเฮ้ยแสดงว่าเครื่องน่าจะจุดไม่ทันเอ้ยยังไงดีเธอทีนี้ เดี๋ยวเราวิ่งไปให้เพื่อนรักษาก่อนละกันเออเออทำยังไงดีเพื่อนจะรอดไหมเนี่ย
แม่ฮะแม่ฮะ เล่นวิ่งแข่งกับผมไหมฮะ
มึงดูอาการแม่มึงด้วยบักขาม จะตายอยู่แล้วเนี่ย เลือดจะหมดตัวแล้ว เห็นไหม ถืบลูกแทนซะดีบ่ อ่านักกีตาร์คนที่สองรักษาตัวเองแล้ว เขาน่าจะวิ่งไปช่วยคนเฝ้าสุสานทันอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้จะช่วยทันเฟสไหมนะมันจะเลยเฟสแล้วอะช่วยทันไหมเนี่ย เออทันอยู่ ไปเพื่อน สู้ๆนะเพื่อน เอาโดนตีล้มอีกแล้วอะ เครื่องก็เตรียมจุดแล้วอะทำไงดี จะมีคนวิ่งไปช่วยคนเฝ้าสุสานได้ไหม เราก็เจ็บอยู่ นักกีตาร์คนที่สองก็เจ็บ แต่นักกีตาร์คนนี้น่าจะวิ่งไปคงไม่ทันน่ะ เก้าอี้ก็อยู่ไกลมากเลย เพื่อนก็ไปเตรียมจุดเครื่องแล้วอะงั้นเราวิ่งไปหน้าประตูแล้วกันอ้าวจุดพอดีเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรารีบเปิดประตูเลย คนเฝ้าสุสานก็ไม่น่าจะรอดแล้วอ่ะ ลาก่อนเด้อเพื่อน เพื่อนที่เหลืออยู่ตามเรามาเพื่อนตามเรามา เฮ้ย หมดเวลา โลกภาพถ่าย เอ้าทำไมกูยังเจ็บอยู่ อ๋อ กูลืมไปกูติดติ่ง อ้าวเฮ้ย มัน teleport มาตรงนี้ มาอีกแล้วกู แล้วหันมันมีตาแดงด้วย โอ้ยกูจะรอดไหมเนี่ย มาตีล่ะ เอาสิ ได้เลย อยากให้จุก ฉันก็จะจุก มาเลย มาตีล่า มาตีล่า ย้อนกลับแบบสวยงาม ตามมาเลย ตามมาเลย ยังไงกูก็จะจุกค่ะจังหวะนี้ได้ไหม อุ้ยเฉียวตูดไปนิดนึง กูรอดได้ไงวะเนี่ย วิ่งเข้าไม้ วิ่งเข้าไม้ มาเลย มาเลย ฉันรอตันหน้า ไหนล่ะ อยู่ทางไหน กลัวไม้ขนาดนั้นเลยเหรอ อยู่ไหนอะ อย่าบอกนะมึงอ้อมไม่ข้ามหน้าต่างเออมึงกลัวไม้นี่วะ จุกต่อ จุกต่ออืออ้อมอยู่ตรงนี้แหละบ้านเล็กสเปคป๋านี่แหละเอ้าเฮ้ย มาเลย มาเลย อุ้ย แต่เมื่อกี้มันมีห้องวีว่ะ กูจุกอยู่ตรงนี้กูรู้สึกไม่ปลอดภัยทันที กูขอวิ่งฉีก วิ่งฉีก โอ้ยจี้ตูดจี้ตูดน้ำหอมสุดท้ายของฉัน รอดหรือไม่ เออ ได้อยู่ เออวิ่งฉีก วิ่งฉีก โอ้ยจี้ตูดจี้ตูดข้ามไม้ โอ้ยเฉียวตูดกูอีกแล้ว เออ จุกจนลืมดูเลย เพื่อนอีกคนออกประตูไปแล้ว และอีกคนหนึ่งอยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ยทำไมสำเนียงกูจะเหมือนคนใต้แล้วนะตอนนี้ อย่างไร อย่างไร เอ้ยยังตามกูอยู่หรือเปล่า เอ้ยเออมันจี้ตูดกูมาเลยเฮ้ยมึงยังไรอย่างไรมึงจะเอากูให้สุดเลยใช่ไหม ลิ้นกูพันกันไปหมดแล้วตอนนี้ เอาสิเอาสิมึงไหวกูก็ไหวละมาวันนี้กูจะจุกให้เต็มที่เลยตามกูมาตามกูมาเลย ลิ้นกูเป็นอะไรลิ้นกูเป็นอะไรตอนนี้ฮะอย่างไรเอ้าหัวใจไม่เต้นแล้วนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยมึงหลงทางเหรอมึงไม่เห็นกูเหรอเมื่อกี้เฮ้ยเป็นไปได้อย่างไร แล้วเมื่อกี้มันก็ teleport ไปผิดประตูอีก เย้ ประตูนี้ก็เปิดไว้ ฉันก็รอดสิคะแบบนี้ เฮ้ๆ ปรบมือให้ตัวเองแบบสวยงาม รอดแล้วค่ะ